เย้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับรีวิวปังๆ ครั้งนี้ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็เรียกว่าห่างหายไปจาก อี พี หก เนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบเกือบปีนึงเลยเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมได้ได้ได้เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยเต็มๆนะก็แค่เพิ่งเดือนสองเดือนนี้เองนะครับก็เลยได้ใช้เพิ่งมีเวลาเพิ่งแบบได้ใช้ชีวิตในบ้านจริงๆจังๆนะครับวันนี้ตามหัวข้อที่เห็นอยู่หน้าคลิปเลยนะครับผมว่าผมแต่งบ้านสิบล้านยังไงให้บิ้วอินเนี่ยราคาแค่ หกหมื่น นะครับ หกหมื่น กว่าบาทพวกนี้ดีกว่าก่อนที่ผมจะพาไปทัวร์บ้านนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าเฟอร์นิเจอร์ในการแต่งบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมีกี่แบบนะครับผมแบ่งได้ออกมาเป็นสามแบบด้วยกันนะฮะตั้งแต่แบบแรกคือเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็อย่างเช่น โต๊ะเก้าอี้ชั้นวางของตู้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่มัน สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับนอกจากนั้นราคาก็ยังถูกกว่านะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ คนทำบ้านเนี่ยรู้ๆอยู่แล้วว่าเอ่อเวลาเราออกแบบเนาะตอนแรกเราอาจจะออกแบบอย่างนึงแต่พอใช้ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราก็มี ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแลกมากับข้อเสียซึ่งก็คือขนาดของเฟอร์นิเจอร์อาจจะไม่ฟิตพอดีกันกับ พื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วก็การควบคุมธีมควบคุมสีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้แบบความสามารถส่วนตัวระดับหนึ่ง <laughs> ในการจับมา match mix and match กันนะครับอย่างที่สองก็คือเฟอร์นิเจอร์กึ่งลอยตัวกึ่งลอยตัวคืออะไรก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านค้านั้นๆนะครับทำเป็นเซตไว้แล้วทีนี้เราก็ต้องมาวัดพื้นที่เองแล้วก็ไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับขนาดที่เรามีจริงๆตัวอย่างเช่นตู้เสื้อผ้าของอีเกียชั้นวางทีวีข้อดีของเฟอร์นิเจอร์ประเภทนี้นะครับก็คือเรายังสามารถที่จะถอดเคลื่อนย้ายได้แต่อาจจะต้องแบบอาศัยช่างนิดนึงในการที่เราจะต้องแบบเอาตัวที่มันยึดกับกำแพงเราออกอะเนาะนอกจากนั้นเฟอร์นิเจอร์ประเภทนี้ก็มีความแข็งแรงที่มากยิ่งขึ้นถ้าเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่สมมุติเราเอาตู้มาตั้งไว้เฉยๆใช่ไหมหน้าบานมันอาจจะตกได้ถ้าเวลาผ่านไปเวลาเราใช้แต่เฟอร์นิเจอร์พวกนี้พวกกึ่งลอยตัวเนี่ยมันก็จะ fix ไปกับผนังเลยทำให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นสุดท้ายเลยก็คือเฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับผมเลือกที่จะใช้เนื่องจากว่า มันมีความสวยงามที่สูงที่สุด
Okay.
ใช้พื้นที่ได้คุ้มที่สุดตั้งแต่พื้นยันฝ้าเลยอีกทั้งเรายังสามารถ ซ่อนไฟ ใส่สีใส่ลูกเล่นกรุผนัง เพิ่มลาย ทุกอย่างมันก็ออกมาเป็นธีมเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะต้องใช้ interior designer ในการออกแบบก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นงานที่แบบบิวเข้าไปเลยเนาะ มันเปลี่ยนยากเนาะ แต่เราก็อาจจะต้องแลกกับราคาที่มันค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการรื้อก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะขายคอนโดอย่างเงี้ย คอนโดเรา layout เหมาะแล้ว ตำแหน่งชั้นก็เหมาะแล้ว ทิศเหมาะแล้ว ทุกอย่างเหมาะแล้ว แต่พอคนซื้อจะมาซื้อคอนโดเนี่ย เขาไม่ชอบในสไตล์ built-in ที่เรา ตกแต่งมา สุดท้ายแล้วก็ต้องรื้อมาออกใหม่ทั้งหมด แล้วก็ต้องบิวใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อันนี้มองในแง่ที่แบบ ลงทุนซื้อขายต่อนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่เราก็พูดกันมาระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวยังไงผมจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านกันนะครับผม ทัวร์ตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ผมทำหกหมื่นกว่าบาทเนี่ย มันจะเป็นในรูปร่างลักษณะแบบไหนนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากหน้าบ้านก่อนเลย
Okay.
ตอนนี้เราใช้เป็นแบบโคมไฟโซลาร์เซลล์คือตอนเช้าเนี่ยที่มีแดดเนาะ มันก็จะดูดแสงเข้ามากลางคืนพอแสงมันหมดปุ๊บ ไอตัวโคมไฟเนี่ยก็จะติดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคมากๆ ส่วนหน้าบ้านเรานะครับผม ผมติดเอ่อตัวประตูไฟฟ้าเพิ่ม ซึ่งไอตัวประตูไฟฟ้านี้เนี่ยมันดีมากตรงที่ว่าเราสามารถกดเปิดปิดจากตัวมือถือเราได้เลยนะครับผม หรือว่าเราสามารถตั้งเป็น location ได้ด้วยว่าถ้าสมมติเราออกจากบ้านไปปุ๊บเนี่ย พ้นหน้าปากซอยปุ๊บเนี่ยมันก็จะปิดอัตโนมัติ หรือว่าเวลาเราทำงานกลับมานะครับ พอเราเข้ามาในหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยประตูมันก็จะเปิดอัตโนมัติเลย ไฟสนามนะครับก็จะมีปักอยู่รอบๆบ้าน แล้วก็จะมีไฟสนามติดตามกำแพงบ้านด้วยนะครับ บริเวณนี้ผมก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่ว่าพอกลางคืนปุ๊บเนี่ยไอตัวไฟโซลาร์เซลล์พวกเนี้ยมันก็จะส่องสว่างเข้าหาต้นไม้ ซึ่งมันก็จะได้อารมณ์แบบว่า feel รีสอร์ทรีสอร์ทนะครับ หรือว่าตามกำแพงบ้านนี้ เมื่อกลางคืนปุ๊บเนี่ยเวลาคนเดินผ่านใช่ไหมมันก็จะติดอัตโนมัติเลย ตรงนี้ผมก็ติดตั้งไว้รอบบ้านเหมือนกันนะครับผมถัดมามาดูตรงประตูบ้านกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถอดแว่นนิดนึง โอเคละ <laughs> ประตูบ้านอันนี้นะครับผมก็ ผมติดตั้งฟิล์ม ฟิล์มตรงนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเราอยู่ในบ้านใช่ป่ะเราสามารถที่จะมองทะลุออกมาข้างนอกบ้านได้ แต่ในขณะที่เวลาเราอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยเวลาคนมองเข้าไป
Okay.
เราจะไม่เห็นข้างในเลยเพราะฟิล์มมันจะแบบกันแสงไว้ให้นะสังเกตดูว่าเออเราไม่ค่อยเห็นข้างในเลยเนาะอืมโอเคถัดไปเราจะเข้ามาดูในบ้านกันดีกว่านะครับ บริเวณแรกที่เข้ามานะครับ ก็จะเจอกับโซน living เลยครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียนะครับผมพวกขาตั้งทีวี แล้วก็พวกรูปภาพทั้งหลายแหล่เนี่ยผมใช้ของตัว Dos Art นะครับ ก็เป็นรูปภาพที่คุณภาพค่อนข้างดีมากเลยโซฟาอันนี้ก็จะเป็นของ Divano ตามที่เคยบอกไปแล้วเนาะซึ่งมันสามารถที่จะเปิดปิดได้ไม่สิเขาเรียกว่าเหมือนกับกางเนาะให้กลายเป็นแบบเตียงเวลาที่แบบคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะให้คนมานอนเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับตามที่เรารู้ๆกันนะครับว่าบ้านของ เอส ซี เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกแบบให้แปลนบ้านเนี่ยเป็นบ้านกับแบบหน้ากว้าง แต่เวลาเราเข้ามาเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมันไม่ได้ลึกมากนักนะครับข้อดีหลายอย่างนะอย่างเช่น บ้านของผมเนี่ยจะเป็นบ้านที่มีกระจกทั้งสามด้านเลยนะครับผมทั้งด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าทำให้เวลาที่แสงมันเข้ามาเนี่ยพอมันเป็นหน้าหน้าตื้นใช่ไหมพอมันตื้นๆผมเนี่ยแสงมันก็กระจายเข้ามาในบ้านได้ค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้แบบบ้านมันค่อนข้างโล่งโปร่งมากเลยแล้วก็วันไหนที่อากาศดีๆนะครับผมก็จะเปิดหน้าต่างเนาะไอตัวลมเนี่ยที่มันเข้ามาทั้งสามทิศทางเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหพัดฟูจนแบบหัวฟูกันเลยทีเดียวนะฮะเข้ามาในโซนนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนอของชั้นวางของแล้วก็มีกระจกเล็กน้อยเวลาเช็ค หน้าตาก่อนออกจากบ้านนะครับผมแล้วก็ด้านบนเลยนี่ก็จะเป็นโคมไฟที่สั่งมาจากเถาเป่าเออในของของในบ้านผมหลายๆหลายๆจุดนะครับก็สั่งจากเถาเป่าผมรู้สึกว่าดีไซน์มันสวยดีแล้วก็ราคาถูกกว่าสั่งในเว็บไทยค่อนข้างเยอะจริงๆ <laughs> เดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวละเอียดละเอียดว่าเอ้ยการสั่งเถาเป่าเป็นยังไงโอเคแล้วก็นี้ก็จะมีต้นไม้ประดับตกแต่งนะครับลองสังเกตดูว่าโอเคมีทั้ง อย่างอินเดียนะมีทั้งไทรใบสักนะครับตามที่อยู่ในบ้านผมเนี่ยทุกอย่างจะเป็นของปลอมหมดเลยเพราะผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเวลาเวลาปลูกต้นไม้จริงเนี่ยไม่ค่อยรอดเท่าไหร่โทนบ้านของผมหลักๆก็จะเน้นเป็นสี earth tone นะครับก็จะมีทั้งสีขาวสีน้ำตาลสีดำแล้วก็อาจจะแบบแทรกๆสีเหลืองมาบ้างนะก็จะออกมาเป็นสไตล์นี้พวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ ทำให้แบบว่าไม่เหมือนกันเลยแทบจะไม่เหมือนกันเลยสักตัวก็จะมีความแตกต่างกันบ้างในแต่ละ detail นะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ น่าจะเข้ากันได้อยู่นะเข้ากันไหมเออก็ประมาณนี้โคมไฟนี้ก็จากแถวเป่าเหมือนกันเลยนะครับอุ้ยนี้แบบถูกมากผมถ้าจะไม่ผิดนี่โคมหนึ่งไม่ถึงพันนะเออแล้วก็มาเสียการติดตั้งเพิ่มเติมนิดหน่อยจากช่างนะครับอ๋อนี่ก็เป็นมุ้งจีบนะที่ผมเคยเคยเคยรีวิวไปแล้วเนาะเออซึ่งผมรู้สึกว่าใครจะทำบ้านอยู่นะนี่แนะนำจริงๆเป็นมุ้งจีบรู้สึกว่ามันเห็นว่าเวลาเก็บแล้วมันเรียบร้อยกว่านะครับผมเชื่อมออกมาจากทางที่กินข้าวนะครับผมก็จะเป็นตัว island เป็นที่เตรียมอาหารนะครับก็จะมีทั้งด้านหลังกับด้านหน้าเลยแล้วก็จะมีเก้าอี้บาร์เวลาเพื่อนมาเนี่ยนอกจากหกคนทั้งโต๊ะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังรองรับได้อีกประมาณสองคนนะครับตู้เย็นนี้ก็เป็นของ Panasonic นะครับเป็นสีขาวพยายามมาหาตู้เย็นนานมากจริงๆสุดท้ายก็มาจบที่ Panasonic ซึ่งคุณภาพดีมากจริงๆส่วนด้านนี้นะครับตู้วางของก็จะมีเตานี้นะครับเป็นของ Xiaomi ซึ่งเตานี้เนี่ยจริงๆเขาเลียนแบบมาจากไอตัวบามูด้าเนาะแต่บามูด้ามันโอ้โหตั้งหมื่นกว่าบาทผมก็เลยรู้สึกว่าเออใช้เสี่ยวมี่ดูแล้วก็ถูกใจเหมือนกันตอนนี้ขนมปังนี่ก็หมดไปประมาณสามสิบ สาม สาม สี่แพ็คแล้วอ่ะด้านนี้ครับก็จะเป็น ของตกแต่งอีกเช่นเคยต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นของปลอมเนาะจะมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นคือชิ้นนี้นะฮะเป็นของจริงเป็นของ Mossify ฟอร์มของไอตัวมอสเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะตอนแรกที่ช่างเขาส่งมาเอ่อฟอร์มมันไม่ใช่อย่างนี้แต่พอผมบอกเขาว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าอยากได้ฟอร์มแบบอื่นมากกว่าช่างเขาก็แบบเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคือส่งกลับเปลี่ยนให้เลยแต่ราคามันก็จะแลกด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะอันนี้ก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กจริงๆแล้วตอนแรกที่ผม plan ไว้เนี่ยห้องนอนเนี่ยผมกะว่าจะทำให้มันเป็น ห้องดูหนังอีกห้องหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่เดินดูหนังข้างนอกเนาะเราก็อยากจะแบบว่ามีแบบมุมส่วนตัวเอาไว้ดูหนังบ้างนะครับผมแต่ว่า
Okay.
พอเอาเข้าจริงเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เวลาหลานผมมาบ้านอะไรเงี้ยก็ ตัวโซฟาที่ ที่ตอนแรกมันเป็นตัว L ตรงนั้นเนาะผมตัดออกมาเป็นตัว I ทางนี้แล้วมันก็สามารถที่จะเปิดออกมาให้เป็นเตียงนอนได้อีกนอนได้อีกสองคนนะครับผม ส่วนไฟนี้ก็เป็นไฟนีออนนะครับก็อยากจะให้บ้านมีความแบบว่า มีความแบบชิคๆขึ้นมานิดนึงบ้างก็เลยไปสั่งทำมานะครับผมก็เป็นเขียนว่า พี เค Resident นะหลังจากดูห้องนี้มาก็มาตรงโถงทางเดินนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแบบหัวเย่ต้อนรับเวลาเวลาคนที่แบบ ขับรถมาจอดรถแล้วก็เข้ามาทางในตัวบ้านนะครับก็จะเห็นของประดับตกแต่งพวกนี้ด้านนี้ ของโครงการเนี่ยเขาจัดทำไว้เป็นชั้นรองเท้าเนาะแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะอยากประหยัดงบนิดนึง <laughs> ก็เลยซื้อเป็นกล่องพลาสติกมาใส่รองเท้าก็กล่องหนึ่งก็ตกประมาณร้อยบาทมันก็สามารถจัดเก็บรองเท้าได้แบบเรียบร้อยดีอ่ะโอเคเรามาถึงจุดจุดที่ผมบอกว่า เอ่อ บิวบ้าน หกหมื่น บาทคืออะไรถ้าสังเกตนะครับผมเอ่อตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้านนะครับผมใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมดแต่ หกหมื่น บาทคืออะไรครับมาดูกันครับ ก็คือส่วนครัวของเรานั่นเองแท้ครัวทั้งหมดนี้ของเรานะครับผมก็ บิวมาในราคาหมื่นกว่าๆนะแต่ถ้ารวมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมๆกันก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผมแต่ว่าด้วยตัว ครัวของมันเองเนี่ยก็โอ้โหนี่แบบเรียวมากคือทุกอย่าง <laughs> ไม่ได้จัดอะไรเลยนะครับอันนี้คือใช้จริงอยู่จริงนะครับตัวครัวเนี่ยอาจจะตอนแรกก็คิดนะว่าจะทำเป็นแบบ เอ่อครัวไม้ดีหรือครัวปูนดีแต่พอมานั่งบวกลบความสวยงามกับฟังก์ชันที่ใช้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอ่อใช้เป็นครัวหนักเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราว่าครัวไม้มันก็สวยก็เลยเลือกที่เป็นครัวไม้มาแต่ว่าก็ต้องระวังพวกเอ่อการบวมของไม้ด้วยเวลาเอ่อ เราทำอาหารเวลามีอะไรความชื้นอย่างนี้ครับก็ต้องเช็ดตลอดนะครับอย่าปล่อยให้น้ำขังนะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นครัวในการวางของนู่นนี่ตามการใช้จริงเลยอันนี้ก็จะมีเตาไมโครเวฟอิเล็กโทรลักซ์นะครับเตาอบฮาเฟเล่แล้วก็เครื่องดูดควันแล้วก็พวกเตาแก๊สเนี่ยก็มาจากของอีฟซึ่งแบรนด์อีฟเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตอนแรกผมไม่ค่อยรู้จักนะแต่เนื่องจากว่าพี่ชายผมทำอีฟอยู่ เขา <laughs> ก็แบบอัพสปอนเซอร์มานิดนึงแล้วก็หลังจากใช้งานจริงก็รู้สึกว่าอีฟก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเพราะมันเป็นแบรนด์ไทยแล้วก็คุณภาพโอเคเลยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จบไปแล้วกับ <laughs> รีวิวปังเปิดบ้านปังด้วยงบ หกหมื่น บาท part หนึ่งแล้วกันเนาะก็ยังไงเดี๋ยวอาจจะมี part สองรีวิวข้างบนดีกว่าตอนนี้ละเวลาผมว่ามันอาจจะหมดไปละอันนี้ให้ดูน้ำจิ้มนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็จะเป็น โคมไฟนะครับผมตรงบันไดอันนี้ก็แน่นอนมาจากเถาเป่าเหมือนเดิม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรีวิวปังๆ อี พี เจ็ด นะครับผมรีวิวชั้นล่างเนาะแต่เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะไปรีวิวข้างบนด้วยนะครับแต่ระหว่างนี้อาจจะมีการรีวิวคอนโดเพิ่มเติม
Okay.
<laughs> นะครับที่ผมแบบเออได้ไปซื้อเป็นอีกหลังที่สามแล้วนะครับเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวจะไปเปิดบ้านกันอีกทีเนาะก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อติชมแนะนำรู้สึกว่าอยากจะ รู้ราคาหรืออยากจะรู้การวิธีการสั่งจากแถวเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับผมก็ยังไงอย่าเพิ่งลืมกันไปก่อนนะครับกับรีวิวปังๆนะครับยังไงเจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย